อ้าว สระใหม่อีกแล้วครับ <laughs> เรามาล้วงสระเก่า ไม่ใช่สระใหม่นะ สระใหม่ของเราแต่เก่าของเขา เรามาเก็บอีกแล้วครับ วันหนึ่งเราย้ายสองสามรอบ อันนี้น่าจะอยู่ 1 วันหรือว่า 2 วันนี่แหละครับ มาปุ๊บเป็นสระเก่าเราก็จะทำการล้วงปลาไหลทันทีเลยครับ เดี๋ยวทำทางก่อน ทำทางก่อนแป๊บหนึ่ง เมื่อวานแท็กตกครับ ไปเลยครับ วันนี้ป่า ลุยป่า ขุดติดกับทางอีกแล้วครับ ดินก็ประมาณ 100 กว่าเที่ยวนี่แหละ แต่เราก็เอาครับ เก็บเล็กสะสมน้อยไป เก็บน้อยๆ ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆ เก็บมันก็ได้เยอะเหมือนกันครับ ถ้าเยอะทีเดียวเลยมันก็ <laughs> หายากทุกวันนี้ ไม่มีครับ วางไป นี่ก็เถ้าแก่เขาขับเองครับ รับบทหนักครับแซมวิ่งช่วงนี้ ไม่ว่าจะแมคโครถ้า <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ถ้ามัน ว่างเขาก็ ขับให้ครับรถไถก็ไม่ต้องจ้าง ทำไป จ้างแต่คนขับแมคโครก็พอครับ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราก็ต้องประหยัด อะไรที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดไปครับ เดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายค่าแรงให้คนขับอีก เดี๋ยวเขาจะหนีอีก หาว่าเรา ไม่ค่อยจ่ายอะไรประมาณนี้ <laughs> ไป เดี๋ยวดูปลาไหลก่อน แห้งๆแบบนี้มีไหม เฮ้ยเป่ากรองยังไหม ฝุ่นเยอะในขนาดนี้ต้องเป่ากรองทุกวันนะ เฮ้ย เป่ากรองยัง เป่ากรองยัง เอาดินแข็งๆครับไปทำทางครับ น่าจะวิ่งได้นะ ไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะว่าจานมิมเขาวางแผนเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะอันนี้มันต้นอะไรวะเนี่ยมีแต่น้ำไม่ค่อยมีประโยชน์เลยครับ มันชอบเกิดตามทรายครับ ตรงไหนที่มีกองทรายอ่ะมันชอบเกิดนะต้นแบบเนี้ยต้นน้ำอะไรประมาณนี้ ขั้นตอนแรกครับ อะไรที่มันมีโคลนมีตมก็เขาจะล้วงดูครับ โอ้ ทำไม โคลนเยอะแต่ว่า ปลาไหลปลาไหล ไม่มีหรอก ไม่มี ถ้ามีมันเจอแล้ว โอ้โห ทำไมโคลนมันเยอะจังวะ เอ้ย หนึ่งตัว หนึ่งตัว เอาครูมา ครูถังมา ปลาเหนียว ปลาเหนียวนี่เขาจะชอบมากเลยนะ ปลาไหล
พอการจำเริญมาทุกนี้ตลาด บ้านเลยตลาด แล้ว
ยกโป๊ะได้ปะ จริง ยกโป๊ะนี่โป๊ะเนี่ย
ทางท้องมันเป็นเอวนี่ วันนี้ก็กลายไอ้ที่นอนซ้อนด้วยก็กลายบ้านเลยก็เลย
มันน่าจะมีตัวใหญ่เด้ พูดถึงอ่ะ อู้ ให้มันลึกเลยวะ เออ เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่ง ทำไม
ย้ายไปนู่นเลย
ย้ายไปไหน
ออกมาเลยนะ
<laughs> เออ
ตักแป๊บเดียวเลย
เออ เดี๋ยวเราย้ายไปเอาปลาไหลกันบ่ไป ไหน ตัวใหญ่บ่ <laughs>